เอาละครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PMindjang นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม 7 Days to Die นะครับ เวอร์ชัน 2.0 EP ที่ 69 ครับ ก็ขออะไรชิวๆบ้างเราผ่านอะไรมาหนักหน่วงระดับ 6 ไปแล้วนะครับ part นี้ก็เลยจะมาทำความสะอาดนะครับทำความสะอาดตึกนี้แหละที่เราเก็บกวาดไปแล้วเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อ part ที่แล้วเราลุยไปแล้วเราเก็บชั้นดาดฟ้าชั้น 5 กับชั้น 4 ครั้งนี้ผมจะเก็บ 3 2 1 ใต้ดินเอาให้โล่งครับเดี๋ยวผมจะเอาให้โล่งเลยนะครับแล้วก็มาสรุปผลกันครับว่าได้ของอะไรบ้างนะครับจากตึกนี้นะฮะซึ่ง คร่าวๆนะอันนี้แค่คร่าวๆครับ นี่ฮะคร่าวๆได้จากตึกนี้เลยนะครับจากการเก็บของที่อยู่ด้านในนะครับไม่ได้มาจากตัวซอมบี้แต่อย่างใดนะครับก็เยอะแล้วนะ2กล่องเต็มแล้วนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมขอเก็บของก่อนละกันระหว่างเก็บของถ้าเจอของดีๆแน่นอนฮะเดี๋ยวผมตัดมาให้ดูครับอาจจะตัดตอนเก็บของบางส่วนมาให้ด้วยนะครับผมโอเคครับไปเก็บของกันเลยดีกว่าพอมาดูอีกทีนึงก็สวยงามดีเหมือนกันนะเนี่ย มันคือสะอาดไงสะอาดของสะอาดดูแต่ละห้องโอ้ยโล่ง ประทับใจตัวเองมากจะเก็บอะไรสะอาดขนาดนี้ได้ยินเสียงซอมยังไม่มา4 ทุ่มวิ่งมาเลยไอ้หนู มามามาวิ่งมาวิ่งมา ด้านล่างก็เปิดประตูไว้เรียบร้อยอาจจะไว้โทษ ใช้มีดเอา ขวาน อ่ะมันมีจังหวะโดนตอนง้างขึ้นแล้วก็ง้างลงอีกรอบเหรอ เอ้ยขวานนี้ก็ใช่เล่นนะ ฟาด2ทีนะฮะ อู้ my god ขอบคุณนะครับห้องนี้เขาเก็บซ่อนกระเป๋าไว้ในช่องกำแพงด้วยฮะเขาเก็บกล้วยไว้2 ลูก <laughs> 2 ลูก เอามาทำอะไรอะยักษ์ฆ่านะครับไม่ใช่กล้วยแต่หน้าตามันคล้ายกล้วยผมเลยเรียกกล้วยนะครับขออภัยด้วย โคมไฟไหนตกเราเก็บนะครับโคมไฟไหนตั้งเราปล่อยไว้นะครับผม ปาดไปนะฮะ ตู้ ไม่ค่อยดีอะผมเอาออกกันแล้วกันนะน้องตู้นะครับอันนี้เอาออกไปเลย ขวานทรงพลังที่สุดแล้วใน3โลกนะครับ อันนี้โคมไฟสวยอยู่อะตั้งบนพื้นน่ะ ทิ้งเอาไว้กันแล้วกัน นะฮะอ๋องัดได้ชิ้นส่วนใช่ไหม โลหะนะฮะ steel นะครับ steel ingot หรือไม่ก็ iron ingot นี่แหละอุ้ย steel ingot กับ iron ingot ได้มานี่หว่าจำได้แล้วครับรื้อฟื้นมาแล้วเขาบอกว่าให้งัดไปสักรอบ2รอบแต่อย่างัดหมดเพื่อให้เหลือของข้างในให้มันรีของด้วยแต่เราจะรื้อตึกทั้งตึกเพราะฉะนั้นไปให้หมด ลูกค้ามาให้ปาดครับปาดไป1ที โหดจ้าด เดี๋ยวแป๊บขอดูห้องอื่นๆนั่นยังมีเศษเหลือตรงพื้นอีก Morning ครับเอ้ยคุณผู้หญิงไม่กรี๊ดนะ ไม่กรี๊ดแหละนะครับไม่กรี๊ดหรอกนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นอีกชั้นหนึ่งใช่ไหมด้านล่างนี้อีกชั้นเฮ้ยจะ ชื่อตัดแขนก่อน เดี๋ยวตัดแขนอีกข้าง ตัดขาอีกข้าง มีมึนเอ๊ะแป๊บ โอเคมึนอยู่เฮ้ยซึบ จัดการได้ครับ หนึ่งโขนและจัดการอีกหนึ่งโขนได้แล้วเสียงนี้เปียกแป้นไปเลย <laughs> เสียงนี้เปี้ยนไปเลย โอเคเรียบร้อย ซอมบี้มีมานะ2ตัวเอ้ยเจอปะจะ ปาด2ปาด3ปาด4เมื่อไหร่จะตายปาด5จน stamina หมดก็ยังไม่ตาย ไม่กล้าขยับไปไหนเลยคนส่วนใหญ่จะตกใจ ตอนที่มันอ้วกใส่นะครับแล้วจะถอย หารู้ไหมครับการถอยจะเป็นการเหยียบอ้วกของมันนั่นเอง เจอตัวมันให้วิ่งเข้าใส่นะครับห้ามถอยนะเวลามันอ้วกอย่าไปกลัวมัน ห้ามกลัวมัน มือผมเปลี่ยนเป็นมีดเฉย ลั่นลั่นลั่น มาไหมมาอีกไหมเอาอีกแล้วเหรอลองใช้ขวานดู นี่แน่โอ้ทีเดียวเอง วิ่งเข้าใส่ บอกแล้วว่าต้องทำไมมันมาเยอะจังเลยอะเฮ้ยขวานเอาเรื่องนะคุณไม่ใช่เล่นๆ โอ้โห3-4 ตัว มากันยังไง ใครนัดมา เจ๊กรีดเนี่ยเอ้ยไม่เจ๊กรีดมันต้องเป็นตัวพิเศษกว่านี้นะครับอันนี้ตัวธรรมดาไปหน่อย น่าจะซอมบี้ทั่วไปแหละ แถวนี้แหละนะฮะเดาเอา โอ้โห ขวานเก็บหมดครับตกใจน้องโดน อย่าให้พี่ตกใจสิลูก ขวานหนีตีฟอร์หมด งัดต่อครับ จุดนี้นะครับที่ผมยังไม่ได้เข้านะครับเมื่อตอน ลุยนะฮะ ตอนลุยใน part ที่แล้วนะครับเดี๋ยว part นี้เราจะลงไปดูครับว่า มีอะไรข้างในนะครับอาจจะซ่อนอะไรบางอย่าง สิ่งสำคัญ อะไรบางอย่างก็เป็นได้แต่ตอนนี้ขอเก็บมูลี่พวกนี้ก่อน อย่างน้อยพลาสติกอย่างดีเอาไปทำเป็นลูกดอกหน้าไม้หรือว่าจะเป็นลูกดอกของธนูที่เป็นระดับ steel ได้นะครับ ต้นทุนสูงหน่อยแต่ damage ค่อนข้างสูงนิดนึงก็เอานะฮะ เป็นอาวุธ ยุทโธปกรณ์ สุดสายนะครับของธนูและหน้าไม้นะครับเพราะฉะนั้นเอาไปด้วยเอาไปด้วย โอเคเดี๋ยวเคลียร์เก้าอี้ตรงนี้แป๊บหนึ่ง เรียบร้อยละไปเราไปดูดีกว่าครับว่าด้านล่างนี้คืออะไรครับครั้งที่แล้วเราไม่ได้ลงนะครั้งนี้เราได้ลงแล้ว หันซ้ายแลขวาเหมือนจะเป็นท่อน้ำ แค่เนี้ย ไอเรานึกว่าจะมีแบบทางลงไปเจอห้องลับหรืออะไรสักอย่างไม่มีมีเห็ดหนึ่งก้อน เชื้อสปอร์เห็ดกับอันนี้อะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันกับกระเป๋าหนึ่งใบที่ข้างในมีเป็นชิ้นส่วนเกราะจ้าขอบคุณจ้าไม่มีอะไรเลยจ้าเดี๋ยว วิตา งัดได้ด้วยโอเคขอเลย เอ้าก็งัดได้ไงงัดได้เราก็เก็บ มันรกท่อนี้มันรกเผื่อมีคนตกลงมาแล้วมาโอ้หัวชนท่ออย่างเงี้ยตายแน่ๆเจ้าของตึกนี้รับผิดชอบบานเพราะฉะนั้นออกไปเอาออกไปเอาออกไปโอเคไอ้ตรงช่องผมอยากรู้จังช่อง ได้ไหมเนี่ย อ๋อโอเคครับเป็นอ๋อด้านล่างมีทางหน้า อันนี้น่าจะเป็นบันไดลงออกทางด้านหน้าอันนี้น่าจะเป็นประตูหน้านะครับเดาเอาดูจากทรงแล้วน่าจะใช่ ผมนึกถึงตอนผมสมัยอยู่หน้ามหาวิทยาลัยนะครับผมยิ่งห้องเล็กมากเท่าไหร่บางที่เขาถูกมากๆนะครับ เขาก็จะเอ็นดูนิสิตนักศึกษานะครับที่เข้าไปบางคนที่มีตังค์เนี่ยธรรมดาครับอยู่หอพักดีๆครับราคาแพงๆครับสำหรับใครที่ไม่มีตังค์อย่างผมแล้วเนี่ยห้องเล็กๆเขาจะ พี่ครับมีห้องเช่าราคาถูกๆไหมครับ ก็มีอยู่น้องอยู่ตรงสุดมุมห้องอ่ะมันเป็นห้องเก็บของเมื่อก่อนอ่ะแล้วก็ พี่ทำเป็นห้องพักเล็กๆมีแอร์มีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ได้ไปครับเนี่ยจะเป็นทรงเนี้ยเดี๋ยวห้องเล็กไหมเล็กนิดเดียวมีห้องน้ำ เตียงก็ไม่มีก็ต้องนอนโซฟาเอานะครับ <laughs> ประมาณนี้ครับประมาณนี้นะครับ กองผ้าเอาออก โต๊ะไม่สะอาดอ่ะเอาออกเอาออกเอาออกไม่ควรมีไม่ควรมีเราเหลือโต๊ะอย่างเดียวพอพนักงานใหม่ที่เข้ามาเขาจะได้แบบว่ามีพื้นที่ใช้สอยเยอะแยะนาฬิกาเอาออกไป exit นี่นะ ตีได้นะ <laughs> อย่างน้อยนี่ทำให้ซอมบี้ชะงักได้นะไอเนี่ยไอเอมันจะบะ นี่ไงมันชะงักจริง ชะงักนิดนึงก็ถือว่าชะงักแหละนะ เอาอีกอะไรกันเยอะแยะ เยอะนะครับ เยอะนะฮะคุณพี่ซอมบี้ทั้งหลาย มีห้องซักผ้าอยู่ตรงนี้อันนี้รื้อเก็บหมดทั้งยวงเอาผ้ามา งัดตู้ไปด้วย เอาของข้างในมาก่อนและเอาตัวมันไปด้วย อันนี้เหรอ ไม่เอาเดี๋ยวเอาชั้นวางใหม่ที่มันมีดีกว่านี้ใส่เข้าไป เอ๊ะ อันนี้มันมูลี่นี่ใช่ไหม ใช่ครับ เอาไปด้วย X คันไม้คันมือ exit เอาออกไป ไม่สวยไม่สวย ต้นไม้ตกแต่งค่อนข้างเยอะนะเมนหลัก นี่แน่เจ็บเจ็บเจ็บขวานเจ็บใช่ไหมล่ะเจ็บขวานคุณยังไม่ตาย ฮะ ศพหาย เดี๋ยวก่อนเข่าเราเดาะเราไปกินยาก่อนดีกว่า อึ๊บ ขนาดติด โอ้ยจะหนีไปไหนล่ะลูก โอเคนะ เดี๋ยวผมไปกินยาก่อนครับนิดนึงฮะพอดีเลยอากาศฟ้าฝนคึกขนอง อะไรอะไรคุณพี่ครับคุณพี่มันทำอะไรที่นี่ครับเนี่ย เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเสียหายเสียหายขึ้นมายุ่งไปยังไปละ โอเคเอาตรงกลางก่อนนะผมเอาตรงกลางก่อนรู้สึกตรงกลางมันรกจังเลย งัดก่อนเลย ซอมบี้จะคลั่งตอนพายุเข้าไหมเข้าคลั่งครับอันนั้นตัวธรรมดาครับก็ยังวิ่งได้ครับเพราะว่าคลั่งไงพายุมันเข้า แปลก ไม่ค่อย make sense นะความที่แบบพายุมาแล้วซอมบี้แบบเอ้ย อ๋อ อาจจะเป็นเพราะเสียงพายุอนุภาคอัลฟา <laughs> ไม่ใช่อนุภาคอัลฟาไม่ใช่อนุภาคซอมบี้มันอาจจะลอยอยู่ในอากาศคละคลุ้งพอพายุมาเนี่ยมันทำให้ซอมบี้เนี่ยรู้สึกเจอทั้งเสียงไงเสียงพายุที่เข้ามาแล้วก็อนุภาคซอมบี้ด้วยทำให้ซอมบี้มันคลั่งนะฮะ แถให้ซอมบี้หน่อยเพราะผมเอาจริงๆมันคืนแดงใช่ไหมคืนแดงนี้โอเคแหละคือ อาจจะได้รับผลกระทบเห็นพระจันทร์สีเลือดแล้วแบบ วิ่งอะไรอย่างเงี้ยหรือตอนกลางคืนเป็นเวลาออกล่าของซอมบี้จากพฤติกรรมที่มันจะอยู่นิ่งๆเนี่ยก็จะวิ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่บอกไม่ถูกว่าพายุเข้าแล้วรู้สึกอยากออกล่านี่คืออะไร ก็เลยน่าจะเป็นเพราะ อาจจะเจออนุภาคซอมบี้เข้าไปฮะทำให้ซอมบี้เขาอ้าวกระเป๋าใบหนึ่ง คลั่งก็ได้นะครับ โอ้ย เยอะเยอะเยอะไม่ใช่กระเป๋าเขาเรียกว่ากล่องนะกล่องใบนี้เยอะ นี่คือ มันคือ เป็นผ้าม่านนะครับพลาสติกของจะไหลเข้าไปแล้วก็ไหลออกมา อ๋อ นึกออกแล้ว อันนี้เป็นเครื่องอบจานอาหารนะครับล้างจานเสร็จล้างอะไรเสร็จเรียบร้อยก็มาวางไว้ตรงนี้ก็จะเลื่อนเข้าไปตรงนี้แล้วก็จะทำการอบแล้วก็ออกมาเป็น จานที่แห้งแล้วนะครับ เปิดม่านครับเปิดม่าน ครับไอ้เครื่องนี้น่าสนใจดีแฮะ งัดได้ด้วย <laughs> นี่ฮะ เฮ้ยถ้าเกิดมันทำงานได้นี่สวยเลยนะฮะผมชอบเลยนะเนี่ยดูดิข้างบนนี้มันจะมีกระเป๋าแดงอยู่ใบหนึ่ง ผมจะต้องตี เอาตีง่ายเหรอผมนึกว่า จะตียากอุ้ยตก
Incoming enemies, prepare for conflict.
ที่จริงไม่ควรที่จะกระโดดขึ้นมาก่อนนะไอตัว หม้อไอตรงเนี้ย บางครั้งเนี่ยมันจะเป็นหม้อติดระเบิดไงนะฮะแต่ไม่เป็นไรเราขึ้นมาได้แล้วก็ขึ้นมาเลย กระเป๋าแดง โอ้ย เอากรีดเฉยบ้าเอ้ยมันกรีดด้วย โอ้โห มันเลียหน้าผมว่ะ มันเลียหน้าผมเลยทีเดียวตะกี้นี้ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ ลิ้นนี้แผลบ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 เลยทีเดียว มาตั้งรับในห้องนี้ หลายท่านสินะตะกี้นี้ได้ยินเสียงแล้ว มันกรีดก่อน อ้าว ยัง เอาไปเลย ซ้ายขวาซ้ายขวามาซ้ายหรือมาขวาประตูนั้นก็มีประตูนี้ก็มีอยากมาทางด้านไหนบอก บอกเลย พี่รับมือได้หมด ตีก้นสักทีหนึ่งสิ มากัน2ตัว3ตัวแค่นี้นะ ได้ยินเสียงได้ยินเสียง เฮ้ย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 ไม่ได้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 ห้ามกรีดไม่อนุญาตให้กรีด นอนไปก่อนนอนไป ไม่เอานะไม่เอานะไม่เอานะพี่ ไม่เอานะพี่ กลับเข้าบ้านก่อนติดเชื้ออีกแล้วเหรอ ไม่พ้นอาการติดเชื้อ ติดเยอะติดเยอะที่นี่นี้โดนเชื้อเยอะนะครับเฮ้ยเจ็บอุ้ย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 โทษโทษโทษ ผมสะบัดเมาส์ออกไปก่อนเพราะว่ามันสามารถรื้อได้นะครับเอ้ยไม่ใช่ค้นมันสามารถค้นได้ค้นได้ค้นได้อ้วกด้านนอกก็เสร็จเราด้านใน ด้านในนี้มีใครมาไหม เสียงมันหนาหูหนาตามาก สนุกดีฮะเขตนี้ ไม่ให้พักไม่ให้ผ่อนเลยได้หนึ่ง skill point เฉยโอเคขอบคุณครับมีมาอีกไหมครับอ่ะประตูนี้ปิดได้เหรอเนี่ย ผมกลัวปิดมาแล้วแล้วมันปิดแล้วปิดเลย3ท่านนะ คุณผู้หญิง3ท่านนะครับกัดมันลูกกัดมันเลยนี่แหละ เป็นการสู้กันนะฮะระหว่างน้องหมากับซอมบี้อีกแล้วครับ เมื่อ part ที่แล้วเราก็เจอ part นี้เราก็เจอนี่น้องหมาเราเก่งมาก ป่าช่วยป่าช่วยป่าช่วยเรียบร้อยน้องไปละ อีกสักพักวิ่งมากัด ห้องนี้ทำความสะอาดยากนิดนึงครับหนูมันวิ่งเข้ามาบ่อยฮะก็เลยมัวแต่เคลียร์หนูครับเอาอีกแล้วสินะ ทำไมกันนะ หนูมันเยอะอะไรขนาดนี้ โอเคเรียบร้อย เรียบร้อยนะครับอันนี้กล่องนี้โอ้ my god นี่ต้นเกมนี้โคตรดีใจ ดีใจมากได้ ลิ้นพันกันหมดแล้ว ต้นเกมนี้ได้ของอย่างนี้โคตรดีใจเลยนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราต้องมาเริ่มคิดวิธีการถล่มตึกนี้แล้วว่ะ ผมกำลังคิดอยู่ว่า ไดนาไมต์ไม่น่าจะ ค่อยๆงัดทีละส่วนหรอ อันนี้อะไรเนี่ยมัน โอเคเก็บเรียบร้อยเก็บหมด เฮ้ยถือฮะ ไม้ช็อตยุงเราได้จากไหนอะ มันมีของที่ได้ไม้ช็อตยุงด้วยเหรอ มั้งน่าจะใช่แหละนะครับเพราะเราไม่ได้เก็บจากกระเป๋าเลยใช่ไหมก็แสดงว่าเป็นของจากกล่อง มันไปได้จากกล่องไหนเนี่ยผมลืมไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวย้อนดูแล้วกันผมอัดคลิปไว้อยู่หรือเปล่าอัดโอเคอัดไว้อยู่ ตกใจเนอะไม่ได้อัดยุ่งเฮ้ยนี่มันขายกระเป๋าโคตรแบบอะไรวะเนี่ยเฮ้ยชอบผมชอบอันนี้ผมชอบมาก ขายกระเป๋าวะ โอเคครับไปต่อฮะ โชว์กระเป๋าไง ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมนะฮะชั้นเยี่ยมนะครับผม สามารถที่จะเก็บซอมบี้เข้าไปได้ตัวหนึ่งครับหรือคนคนหนึ่งยัดเข้าไปได้นะอะไรอะ ชัก เฮ้ยผมตาฝาดหรือเปล่า นิ่งๆนิ่งๆลูก นี่จะเป็นการแล่เนื้อสดๆจากหมีนะครับอยากได้ส่วนไหนนะฮะส่วนสะโพกขาหลังนะครับ เริ่มติดไฟแล้วเริ่มไหม้ถอยมานิดนึงก่อน ช็อตนิดนึงก่อนนะครับผมแล้วก็ทำการแล่เนื้อส่วนหน้าอกนะฮะนี่ผมจะแล่ส่วนคอออกมานะครับเป็นการเปิดพิสดาร โอ้โหหมีติดไฟโอ้ย หมีติดไฟว่ะโอ้โหหมีติดไฟหมีติดไฟ แล่กันต่อนะครับสำหรับเนื้อหมีครับอันนี้หูหมีไปเอาดีหมีมาดีหมีอยู่ฝั่งไหนฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเอ้ยจะ โอ้ย โอ้โห โคตรแรงอ่ะน้องหมี เสียงได้ยินเสียงใหญ่ๆตัวอ้วกครับ คุณตำรวจ ไอ้คือ ไม่รู้ว่าเป็นตาไฟ ให้เขาดับดิ้นก่อนเดี๋ยวเขาระเบิด ในห้องนี้จะยุ่งเอา คุณตำรวจครับ คุณเศร้าอะไรเหรอครับทำไมคุณมาคุดคู้นอนขดอยู่ตรงนี้ครับคุณตำรวจ ให้พี่อ้อยพี่ฉอด แนะนำอะไรไหมฮะ ไม่กล้าทำอะไรเลยอะดูน้องเขาน่ารักไหมอะดูดิ นอนอะขดตัวอยู่น่ารักจัดเลยครับ ฝ้าเพดานมันค่อนข้างที่จะ บ่งบอกว่ามันอาจจะมีของซ่อนอยู่ครับ ใช่ครับมันมีกระเป๋าซ่อนอยู่ตรงนี้ครับฝ้าเพดานใครที่เล่นแมปนี้ก็อย่าลืมขึ้นฝ้าเพดานด้วยนะฮะ มันวางแล้วมันขึ้นไปได้นะครับเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมท่านจะเห็นว่ามันมีอะไรอยู่ข้างบนบ้างซึ่งด้านข้างแน่นอนกระเป๋า1ใบครับตรงนี้ขอบคุณ วิตามินขอบคุณครับควรขึ้นไปดูนะอย่างเช่นฝ้าพวกนี้นะฮะ อย่างน้อยก็ คุณ วางกล่องขึ้นไปดูก็ได้นะ คือผู้พัฒนาเกมนี้เขาแบบว่า เป็นห่วงเราไม่เจอของไงนั่นอันนั้น เอาจริงเหรอ นี่ผมแค่ขึ้นมาดูเล่นๆนะนี่ผมต้องเช็คฝ้าเพดานทุกที่เลยใช่ไหมไอ้นั่นมันของดีมากเลยนะ โอ้ my god มันคือตู้เซฟนะนั่นน่ะ อยู่ไหนอะตู้เซฟ อ๋อแต่เป็นตู้เซฟที่เปิดแล้วฝ้าร่วงเลยทีนี้ ถ้าเป็นตู้เซฟที่ยังไม่เปิดนี่สวยนะฮะเสียดายเสียดาย อะไรเนี่ยก้อนหิน นี่ฮะตู้เซฟที่เปิดแล้ว เอาเป็นว่า โอ้ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย <laughs> โอ้ งัดได้ฮะอย่างน้อยก็เอาพวกกลไกเศษเหล็กมานิดๆหน่อยๆครับ คือไม่ได้คิดว่าจะรื้อฝ้าเพดานหรือว่าขึ้นไปดูฝ้าเพดานนะแต่ตอนนี้ผมว่าผมคิดแล้วล่ะ นี่อีก เอาจริงดิผมต้องขึ้นไปดูจริงๆเหรอ เอาหน่อยเอาหน่อย มัน ขนาดนี้แล้วไม่มีอะไรจะเสียแล้ว อ่ะดูสิ ไม่มีนะแต่ช่องตรงนู้นไม่แน่ครับช่องนู้นไม่แน่ ผมอาจจะขึ้นมาผิดช่องอันนี้รอทำลายก่อนหายไปเฉย นี่ต้องอยู่ตรงนี้ต้องอยู่ตรงนี้ นั่น <laughs> เอาจริงเหรอครับพี่ ฝ้าเพดานพี่โอ้โหขอบคุณครับ มันมีจริงด้วยว่ะ โอเคแล้วทีนี้ อันนี้ด้วยไหมครับห้องครัวเนี่ยโอ้ยน้องโดน อย่ามาขวางพี่ ไม่มีไม่มีเฉยอะไรวะนะ อ๋อมันมีกระเป๋าแดงแฟนทิ้งอยู่ตรงนี้แล้วไงฝ้าเพดานเลยแบบไม่ต้องนะแต่ว่าไฟ ตอนแรกก็คิดว่าจะไหม้ไปไปมา ใช่ หยุดทำไมล่ะเนี่ย ผมว่าใช่แล้วล่ะ ผมว่าผมอยากงัดไอ้หลอดไฟพวกนี้แล้วตอนแรกว่าจะไม่งัดนะครับไปไปมารู้สึกตอนนี้อยากงัดแล้วขออนุญาตแล้วกัน โอ้โหแก๊งสามช่าเหรอ มีตัวกระโดดหนึ่งตัวพ่นหนึ่ง น้องหมาอีกหนึ่งแก๊งสามช่าฮะน้องหมาวิ่งมาแล้ว เอาโอ้โห กระเป๋าแดงเชียวนะ เอาโอ้ย โอ้ย radiation เจ็บแสบปวดร้าว ยังอะไร ผุดมาจากดินเกิดมาจากดินตายไปกับดินไป ยังอยู่ยังอยู่ เดี๋ยวเก็บศพก่อนนะครับ แล้วเก็บกระเป๋าฟ้าฮะ โอ้โห ดูของ drop จากซอมบี้ครับ duct tape อย่างเงี้ย หายากนะบางทีนะฮะกระสุน61นัดอย่างเงี้ยลูกซองอย่างเงี้ยชิ้นส่วนประกอบเกราะอย่างเงี้ยนี่ อ๋อกระสุน130นัดนี่40นัดนี่ <laughs> มันได้ดีกว่าตึกอีก ได้ดีของรางวัลตึกอีกนะฮะ คือไม่ต้องเข้าตึกก็ได้นะถ้าอยู่ในเขตนี้ครับคุณล่าหมีล่าน้องหมาน้องหมีอะไรอย่างนี้ฮะ ได้แน่นอนครับ โอ้ยตาย 4-5 ตัว กระโดดขึ้นกระโดดลงมา 3 ทุ่มยังสว่างอยู่เลยอะ นี่มันฤดูร้อนเหรอ บ้านผมฤดูหนาวนี่แป๊บเดียว6 โมงนี้เริ่มมืดแล้วนะครับ เคลียร์ อ่ะไหนๆมาทางนี้ก็ลงมาเก็บจากทางด้านนี้เลยดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าไอ้กล่องเขียวตรงนั้นมันงัดได้ใช่ไหม ไอ้กล่องนี้มันงัดได้ป่ะ งัดได้ ได้เหล็กก้อน อ๋อว้าวว้าวว้าวโอ้ยกระโดดกระโดดก่อนกระโดดหลบเหมือนจะสองท่านนะครับตรงนี้ คนกำลังเก็บกวาดลานจอดรถให้สะอาดเนี่ยมันมีธงมีท่อเนี่ยไม่เห็นเหรอท่อมันเกะกะอะ ท่อมันเกะกะน่ะฮะ น้องโดนอยู่ตรงนั้นไปก่อนเอ๊ะนั่นไม่ใช่อันนั้นไฟ ไม่ควรมีไฟอยู่ในลานจอดนะครับ น้องโดนรอไปก่อนนะลูก ไอ้นี่มันขวางไอ้นี่มันขวางเก็บท่อแล้วดูท่านั่งมันสวยมาก เอาล่ะเจ้าโอ้โหกอด ซอมบี้ในเกมนี้ชอบกอดอะมาถึงก็จะคว้ากอดอย่างเดียวเลย หมดของจริงแล้วทีนี้นี่คือหมดของจริงเลยครับ ผมอยากงัดจังเลยงัดได้ไหม เฮ้ยแล้วได้ไง แล้วได้ครับ ถ้าเป็นเครื่อง generator อย่างน้อยต้องมี แท่งเหล็กหน่อยไหมอะเหล็ก steel มีเหล็กก้อนธรรมดาไม่มีปิดประตูก่อน วิตาสองคนซะด้วยโอ้คุณพี่ค่ะมาสองคน หนูก็แน่นอกแน่นใจกันเลยทีเดียวนะคะ แน่นหน้าแน่นหลังแน่นอนนะคะ มาแบบนี้จะประกบแซนด์วิชใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้ไม่ดี เอ๊ะตะกี้ผมเห็นเสาแวบๆไม่ใช่เสาครับท่อ โอเคงั้นเดี๋ยวเราแยกของก่อนละกันเนาะว่าของที่ได้จากตึกเนี้ยโดยการเก็บมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะได้สรุป โอ้ย ตกใจน้องหมา ไม่อยาก แล้วดูหน้าตาจิ้มลิ้มซะด้วย เขาจะวิ่งมาหาผมไหมโอ้โหตัวอะไรวะเนี่ย มา นี่ ลืมผมไปหรือยัง ไม่ลืมด้วยครับ โอ้ยมันตีผมได้ว่ะมันตีผมทันซะด้วยนะไม่ใช่ไม่ทัน หน้าหมีหลังหมีฮะ ไอหน้าหมี เห็นไหมหน้าหมีหลังหมี แล้วใครมันมุดรถผมวะเนี่ย ไปก่อนไป โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย พันก่อนพันแผลก่อนแป๊บนึง คูลดาวนิดนึง ใครมันทำเลือดออกวะเนี่ย โอ้ยอีกแล้วน้องหมาหน้าหมีหลังหมี อ้าวจัดการน้องหมาไปก่อนเลย แล้วหลังหมีก็ใกล้เราเข้ามา หันษาจริงเว้ยเฮ้ย อะไรเนี่ยเฮ้ย ยังไม่ตายอีกนะ มา นี่แน่เด่นเด่น คุณผู้หญิงใจเย็นลูก ดรอปกระเป๋าหนึ่งใบครับ น้องหมายังอีกนะครับ มันจะถึกอะไรขนาดนั้นนะลูก โอ้ย โอ้ยกระดูกหักเจ็บบ้าเอ้ยรับมือยากสุดแล้ว ไม่อยากใช้ปืน โอ้ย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  พันแผลอีกสักหนึ่งโบกไม่ได้ด้วยกระดูกหักต้องใช้พวก เดินช้าครับตอนนี้ โอ้ยโอ้ย อะผม ติด มีตัวเดินช้ามาติดผมอีก มา โดนหมีไม่ใช่หมีน้องหมากัด ผ้าเยอะนะ กับพลาสติกเยอะอย่างที่คิดเอาไว้จริงๆด้วยผ้านี้เหยียด700 700 750เดี๋ยวก่อนนะ เท่าไหร่นะ750อุ้ยเกิน700เกือบ800 800ได้เพราะว่าตะกี้เราเอา10ชิ้นมาทำเป็นที่ดามแขนใช่ไหม800ได้ผ้าประมาณ800เลยถือว่าเยี่ยมนะยกนิ้วให้เลยสำหรับผ้าพลาสติกก็ได้เยอะมาก วันนี้พี่นานๆทีผมได้เจอพี่ทีหนึ่งพี่มานี่พี่มานี่ อันนี้คือตัวใหญ่ใส่เกาะตีแรงประมาณ2ตีขาไปก่อนสิช็อตขาไป ถ้าน้องตีเรานะเราไม่ต้องกลัวนะครับ ฮะแกตายง่ายขนาดนี้เลยเหรอ แล้วระหว่างเป็นศพเราตี ไม่เอาไม่เอาอย่า เป็นศพเวลาตี มันจะติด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 ไหมอ่ะ ผมกลัวติดติดแล้วระเบิดว่ะกล่องหายยุ่งไม่เอาไม่เอาปล่อยพี่แกอย่างนี้ก่อนมันอยู่ใกล้กล่องเกินไปอะผมไม่กล้าตีพี่แกออกมาจากช่องนั้นใช่ไหม ตอนแรก <laughs> นะครับจริงๆเป็นตัวที่เอาจริงๆผมรู้สึกว่า อันตรายน้อยอยู่ อะไรอ่ะ ขึ้นไปทำอะไรบนนั้นน่ะ มีเหตุผลอันใดที่ โอ๊ยตายแล้วแต่ละคน ระเบิดติดอก หมีบนตึก คนยืนชูมืออยู่ตรงถังขยะ นี่ผมควรตกใจอะไรก่อนดีวะเนี่ยเรามาทำลายตึกกันดีกว่าท่านผู้ชมในที่สุดเราก็จะได้ทำลายตึกกันแล้วขอเสาสี่เสานี้ก่อนเลย โอ๊กปุโท คิดถูกคิดผิดวะเนี่ย อันนี้เราก็พยายามเจาะไปหน่อยๆนึงก่อนแล้วกันนะครับ เป็นทางนำอะไรอย่างเงี้ยให้กับระเบิดไดนาไมต์เรา แล้วเดี๋ยวค่อยเอาไดนาไมต์มายัดใส่ข้างใต้เนี้ย เฮ้ยเพราะฉะนั้นผมอาจจะตีประมาณนี้ว่ะนี่เหลือประมาณนี้400ตีให้มันเหลือเลือดนิดนึง ไดนาไมต์เราจะได้ทำงานได้ดีนะครับ อย่างอันนี้เนี่ยเราก็อาจจะเจาะไปก่อนเจาะอย่างนี้เสร็จ ซ้ายกับขวาเนี่ยให้เหลือเลือดสักหน่อยนึงครับ ไดนาไมต์ ไดนาไมต์ไม่ใช่โอ้โหดูเห็นไหมมันจะอ้วกรอบๆพื้นที่เราอยู่ครับ นิ่งนะลูกนิ่งนะ โอ้ช้านี่ช้าไม่เอาไม่เอานี่ดีกว่าไวกว่านะฮะ เหลือสัก900โอเค900ไดนาไมต์ระเบิดได้ไดนาไมต์ผมจะไม่ผิด ค่าการโจมตีบล็อกมัน 3,000 นะครับ นี่ก็เอาไว้เลยดีเอา อยากเห็นตึกถล่มครับเดี๋ยวเราทำให้โครงสร้างอาคารตึกเนี่ยมันอ่อนแอก่อนแล้วกันนะครับ โดยการเลาะไปให้มันแบบใกล้พังก่อนทุกจุดเลย บางจุดเราก็จะเจาะเป็นรูให้ไดนาไมต์วางไว้ตรงนี้ได้ด้วย นี่